สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่กำลังหาเช้ากินค่ำในทุกวันนี้ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาดูไทม์ไลน์เส้นทางการโอนเงินแอปเป๋าตัง จากโครงการเราชนะกลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูล เช่น ไม่มีแอปเป๋าตัง ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง โครงการเราเที่ยวด้วยกัน เรามาดูกันครับว่ากลุ่มที่สามจะได้รับเงินจากโครงการเราชนะวันที่เท่าไหร่ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ รับสมัครลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ คัดกรองคุณสมบัติผู้ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปิดรับลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ โอนเงินเข้าแอปเป๋าตังครั้งแรก สองพัน บาท สำหรับท่านที่ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังแล้วยืนยันตัวตนก่อน สิบแปด กุมภาพันธ์ หากท่านยังไม่ได้ดาวน์โหลดและยืนยันตัวตนให้รีบดาวน์โหลดได้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ โอนเงินครั้งที่สอง จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนเงินครั้งที่สาม จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โอนเงินครั้งที่สี่ จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โอนเงินครั้งที่ห้า จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โอนเงินครั้งที่หก จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท หรือเงินจะเข้าทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ รวมเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทพอดีนะครับ คุณสมบัติสำหรับกลุ่มที่สามนี้ ต้องมีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานภาครัฐ ข้าราชการการเมือง หรือผู้รับบำนาญ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท ตามฐานข้อมูลล่าสุด ไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ตามฐานข้อมูลล่าสุด สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังและยืนยันตัวตนให้รีบดำเนินการเลยนะครับ ถ้าหากท่านดำเนินการช้า เงินอาจจะเข้าแอปเป๋าตังของท่านช้านะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ เพียงแต่ท่านต้องทำตามขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ หากท่านดูคลิปนี้จบแล้ว หวังว่าท่านคงจะเข้าใจนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเรา ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ